คลิปนี้เสนอตอน รีวิวถนนเลียบคลองชลประทานฝั่งซ้าย ตอนที่ 14 จากโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านขามเปี้ย ถึงถนนหมายเลข 12 ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม พศ 2568 แผนที่เดินทางในเที่ยวนี้นะครับ ขวามือล่างขวาเนี่ยวงกลมเป็นอำเภอเชียงยืนครับ จังหวัดมหาสารคาม วงกลมด้านซ้ายมือนี่ตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วงกลมตรงนี้เป็นเส้นทางเดินทางในเที่ยวนี้นะครับ แผนที่ต่อมาครับขยายใหญ่จากข้างบนครับ โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านขามเปี้ย แล้วก็วิ่งลงมาตามคลองชลประทานจนมาถึงถนนหมายเลข 12 แวะหน่อยหนึ่งแล้วก็วิ่งมาบนถนนหมายเลข 12 แล้วก็เลี้ยวกลับแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ออกเดินทางต่อจากโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านขามเปี้ย เจอป้ายขายที่ครับ 5 ไร่ โอ้โห เดี๋ยวผมลองโทรไปถามดูว่าขายราคาเท่าไหร่ <laughs> สุดทางที่ถนนหมายเลข 12 ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม
เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อำเภอเชียงยืนละ ถนน รถวิ่งไปมาอยู่ในถนนละ นี่คือ คลองชลประทาน ฝั่งซ้าย เขื่อนหนองหวายครับ มาถึงตรงนี้ ยังไม่สุดนะครับเนี่ยมันลอดถนนไป ห้ามเล่นน้ำนะครับ ลอดถนนไปนี่ตายเลยนั่นตกน้ำตายเลย ร้านอาหารบ้านสวนวานชมพู ป้าย ตรงนี้ กล้าไม้ป่าพฤกษารุ่งเรือง 800 เมตร ฝั่งนี้มาจากขอนแก่นครับ มาจากขอนแก่น ฝั่งนี้ก็อำเภอเชียงยืน น่าจะเป็นตำบลกู่ทองนะครับ คลองมันมุด ถนนไปโผล่อยู่ฝั่งนู้น เป็นว่าสิ้นสุดการเดินทางเที่ยวนี้ครับ ผมเดินทางต่อมาจนถึงจบเลย ยังไม่สุดนะครับ ฟัง มันยังไม่สุดนะครับ ฝั่งถนนยาวไปเลยนั่นน่ะถึงโกสุมถึงมหาสารคามเลยครับ ผมส่องดู Google Map เที่ยวหน้าจะพาไปดูครับ เที่ยวนี้จบแค่นี้ครับ
จะข้ามไปอีกฝั่งโน้นครับ ไปดูคลองน้ำฝั่งโน้น เลี้ยวกลับไปทางขอนแก่น มาดูหลักกิโลครับ ขอนแก่น 17 กิโลเมตร ชุมแพ 105 กิโลเมตร อ่านป้ายครับ จริงๆเขามี2ป้ายนะครับ อยู่เรียงกัน ป้ายแรกซ้ายมือครับ สำนักงานจัดรูปที่ดินและจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรมที่ 12 กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ป้ายที่2คือป้ายที่เห็นอยู่นี่นะครับ ฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 6 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวาย สำนักชลประทานที่ 6
ตอนนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ฝั่งของถนนนะครับ ไปนี้ขอนแก่นครับ ไปนี้เชียงยืน อันนี้คือคลองชลประทานฝั่งซ้าย ลอดถนนมาครับ
มาถึงอีกฟากหนึ่งแล้วก็จบตอนที่ 14 ครับ โอกาสหน้าจะมาต่อจากจุดนี้ไปถึงโกสุมพิสัยมหาสารคามเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ